สวัสดีค่ะลุงสว่าง
ก็ดี
นี้ลุงกำลังจะทำอะไรคะตรงนี้
อ่าจมใจจมใจกุ้งหัวมัน
กุ้งหัวมัน
ครับ
แล้วมีวิธีการอุปกรณ์การจมกุ้งนี้มีอะไรบ้างคะ
เออก็เมียตัวนี้ตัวเก็บเก็บกุ้งไง
เขาเรียกอะไรอะคะ
เรียกใส่นั่ง
ไซนั่ง
ครับ
แล้วมีอะไรอีกบ้างคะนอกจากไซนั่ง
แล้วก็มีตาข่าย ตาข่ายเดิน เดินเป็นแนวไปเลย
ที่เป็นแนวเนี่ยค่ะ
เดินเป็นแนวไปเลย
อืม
เพื่อกั้น ให้กุ้งมันเข้า
เข้าในไซ
เข้าใส่
ก็คือกั้นเป็นแนวแล้วให้กุ้งมันติดติดทั้งสองฝั่งเพื่อให้เข้ามาในไซ
อ่า มัน มันมาโดนมาโดนในตาข่ายแล้วก็ไต่ขึ้นมา
อืม ใส่เข้ามา
อ่า
แล้ว มีอะไรอีกบ้างคะนอกจากใส่แล้วแล้วก็ อ่า
ใส่นอนใส่ปลาพันธุ์อะไรหรอ
เออนึกว่าไอ้ตัวนั้นใส่ ที่ว่าใส่หนอนใส่พับ
อืม
ก็มี
แล้วนั้น
เออตะเกียง
เป็นอะไรคะตะเกียงเอาไว้ทำอะไรคะ
เออตะเกียง ก็ใช้ ถ้าไม่ตามตะเกียง มันไม่เข้า
มันจะมาเล่นไฟที่ตะเกียงเหรอคะ
กุ้ง อ่าเล่นไฟ
อืม
อย่างเดียวกับหมึกกันอย่างเดียวกัน
ก็คือต้องใช้ไฟเป็นตัวล่อ แล้ว การมาวางนี้เราต้องมาตอนกี่โมงคะมาวาง
เออ ราวสี่โมงกว่าๆ
สี่โมงกว่าๆแล้วมาเก็บตอนไหนคะ
ตอนเย็นสี่โมงเย็น ตอนเช้าตอนตีสามตีสี่
ตีสี่
ตอนหัวรุ่ง ยำรุ่ง
แล้วถ้าหลังหลังตอนเช้าประมาณสักหกโมงห้าโมงหกโมงนี้
ก็ได้
ได้เหมือนกันเหรอคะ
ได้
แต่คือส่วนใหญ่เขามาเก็บตอนหัวรุ่ง
แต่ อ่าไป เก็บไปแล้วไปคัดปลาไปไปเลือกคัดกุ้งคัดปลาออก
อืม
เพื่อเพื่อจะได้ขายเตรียม
อืม
แต่อีก เจ้าหนึ่งก็ของเจ้าเรือนั้นก็นึกว่าตีเจ็ดตีแปดครับ
<laughs>
ยังไม่เสร็จ
แล้วเหมือน
ปลานี่ก็
เหมือนกุ้งหัวมันนี้เขาต้องมีเป็นขนาดเหรอคะว่าขนาดเท่าไหร่ถึงจะได้กิโลละเท่าไหร่
อ่าเป็นเป็นขนาด
อืม
เล็ก ช่วงนี้ก็กุ้งเล็กก็ กิโลละร้อย
กิโลละร้อย
ถ้า ตัวกลางกลางมันมีสามขนาด กลางกลางก็ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
โตขึ้นมานิดนึงก็ร้อยหกสิบห้าสิบ
อืม
มีสามขนาด
ที่สามขนาด แล้ว ของคุณลุงสว่างนี้จะเราจะดูแนวยังไงอะคะว่าตรงไหนบ้างที่เป็นของคุณลุง
อ๋อมันมันที่ที่มันเป็นที่ประจำ
ที่ประจำก็คือของใครของมันเลย
สังเกตตรงไหนสังเกตเนี่ยเนาะหมายลักเก๋านี่เลยที่เราปักไว้นี่เลย
แต่ อ่า
อืม
แต่ถ้าแต่ถ้า
แนวลักเก๋า
ที่ที่ที่อื่นก็ได้ถ้าเจ้าของเขาไม่ทำ
อืมก็คือถ้าเหมือนเขาเลิกไปแล้วแล้วเราก็ไปทำ
อ่า อ่ายกตัวอย่างเขาไม่ทำเราก็ทำได้แต่เราไม่ได้เอาที่ก็
อื ม
เพราะที่มันเป็นของใครของมันถ้าพูดจริงๆ
อ๋อ
ก็ที่ เป็นที่สาธารณะ แต่
อืม เราไปจับจอง
เพื่อให้อยู่กันได้ เราก็ต้องไม่ล้ำกัน
แบ่งกัน
อ่าแบ่งกันกิน
แบ่งกัน
เป็นการทำมาหากินขายจิต
อ่า
อืม
ของใครของมันที่ใครที่มัน
แล้วนี่นอกจากกุ้งหัวมันนี้มันจะมีพวกปลาพวกอย่างอื่นเข้าไหมอะ
มีพวกปลาพวกปลาส่วนใหญ่ก็ปลาปลาขี้เก้
จะเป็นปลาอะไรอะ อืม
ปลาจีปลาปุตี
พวก พวกพวกปลาตัวเล็กๆเหรอคะ
อ่า ไม่เล็กไม่เล็กเลย
อืม
สองนิ้วสองนิ้ว
แล้วเหมือนพวกปลาอย่างอื่นพวกปลากระบอกอะไรนี้เขาใช้วิธีการอะไรยังไงอะ
ไม่เข้า ไม่เข้า
วางอวนค่ะ
ใช้ตาข่าย อีก
อืม
ล้อมใช้ล้อม ปลา
ให้อวนล้อม
ปลากระบอกปลาหัว หัวอ่อนปลา
อืม
ที่ตังปลาลูกทะเลอะไรเนี่ย
อื่นๆนะ อ่าปลากีตังปลามีหลัง
มันจะเป็นอวนแบบนี้
อ่าใช้อวน
วางกุลา
วางอวน
เป็นอวนแบบนี้เหรอคะ
อ่า
แต่ว่าเป็นตาใหญ่กว่านี้ใช่ไหมอะ
อ่า อ่า
ห้าสิบ
เนี่ยขนาดห้าเซนส่วนใหญ่
ขนาด อืมอวนขนาดห้าเซน
อ่าห้าเซนเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่
กัด
เอ่อการ เราอนุรักษ์อยู่ใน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 เกณฑ์
อืมก็คือปลาเล็กจะไม่ติดใช่ไหมอะ
อ่าไม่ติด
ติดเฉพาะปลาใหญ่ที่ ที่มีขนาดเกินตาข่ายห้าเซน
อ่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
แล้วเหมือน เราจับกุ้งแล้วมันจะมีกุ้งพันธุ์ไหนบ้างคะที่แบบเราต้องเอามาปล่อยบ้าง
ก็มีพันธุ์กุ้งกุลากุลาดำ
กุ้งกุลา มันไม่ขยายพันธุ์เองเหรอคะ
กุลาดำไม่ขยายแต่สำหรับกุ้งกล้ามกรามขยาย
กุ้งกล้ามกรามขยาย
อ่า
สามารถวางไข่เองได้
อ่า มันในปีต่อปีมันมันเพิ่มปริมาณ
อืม
จับไปแล้วก็ปริมาณมันก็เพิ่มวางไข่มันขยายพันธุ์ แต่สำหรับกุ้งกุลาดำไม่มีทาง
ไม่มีวางไข่เลยเหรอ
อ่าไม่มีวางไข่เลย นอกจากเขาไปเพาะพันธุ์ในฟาร์มนะ
อืม แล้วพวกปูอะคะ
ปูไม่ไม่ค่อยมี
แถวฝั่งนี้ไม่มีปูเหรอคะ
ไม่ค่อยมีปูดำไม่ค่อยมี
ปูมาปูดำไม่มีฟังนี้ข้าวมาไม่ถึง
ไม่มี น้ำมันส่วนใหญ่น้ำมันไม่เค็มจัด
ความ อ๋อความเค็มไม่ถึง
อ่าความเค็ม
ก็เลยไม่อยู่
ส่วนใหญ่ เอ่อปูม้าปูดำอยู่ในน้ำมีความเค็ม
อืม นี่ถ้าพรุ่งนี้ขอมาดูคุณลุงเก็บได้ไหมคะ
เวลาเก็บอะ
สวัสดีค่ะลุงสว่าง
ครับ
วันนี้ก็เป็นตอนเช้าที่เราจะมายกไซนั่งกันใช่ไหมคะ แล้วเรามีวิธีการยกยังไงคะ
อ่าเนี่ยนะปลดปลดตะเกียงออก ดับตะเกียง
กดตะเกียงแล้วดับตะเกียงไฟใช่ไหมคะ
อ่าใส่ลัง แล้วก็ดึงมาเลย
มันอยู่คล้ายๆลอกใช่ไหมคะ ดึงอย่างนี้นี่แขนลอก
อ่าถ้าลอก
โอ้ มีทั้งปลาทั้งกุ้งเลย
ปลาต้อง แล้วก็สวิงรับ
เอาสวิงไปรับ
เกะหินออก
นี่สังเกตดูช่วงนี้นี่ปลา ปลาไม่ค่อยเยอะ ปลาจะเยอะฤดูไหนคะ
ช่วง ตุลาพฤศจิกาธันวาส่วนใหญ่
ก็คือช่วงฤดูวางไข่ใช่ไหมคะ ก็ตอนเย็นมาวางใหม่อีกรอบ
วางใหม่
ตัวแบบนี้เขาเรียกปลาอะไรคะ
โพรงจระเข้
พงจระเข้
คลายมาน้ำ
มีลักษณะตัวเหลี่ยมๆอยู่คล้ายม้าน้ำ
คล้ายกัน
กิโลนึงประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ประมาณหกร้อย
หกร้อย โอ้ เยอะเหมือนกันนะคะ เขาเอาไปทำยาเหรอคะ
ทำยา ส่วนใหญ่ส่งไปนอก
ส่งไปนอก
พ่อค้าก็รับเก็บเก็บเก็บแล้วก็ส่งขึ้นเครื่องบิน ส่งไปนอก
ส่วนใหญ่เขาจะส่งไปประเทศอะไร
จีนทำยา
แล้วปลาตัวเล็กๆนี้เขาเรียกเป็นปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาบุตรี
คะ
ปลาบุตรี
ปลาบึกตี
อร่อยนะ
ส่วนใหญ่เขาทำแกงอะไรกันนะคะปลา
ต้ม
ต้ม ต้มส้มเนี่ยเหรอคะ
ต้มส้มต้ม ต้มหวานไม่ใส่ส้มก็อร่อยนะ รสชาติดี
นี่ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่ากุ้งมัน
อ่าหัวมัน
กุ้งหัวมัน ตัวมันลายลาย
ตัวลาย หางแดง
ตัวลายหางแดง
หัวแข็งมันมัน ตัวมัน ตัวไม่ลาย กุ้งหัวแข็งนี่มัน ตัวสีแดงแดงแข็งกว่า เปลือกจะแข็งกว่า กุ้งหัวมันเปลือกนิ่ม เยอะนะ
โอ้อันนี้กุ้งเยอะเลย
อ๋อเยอะ
เยอะเลย นี่แค่ไซนั่งสองอัน ก็ สังเกตว่าได้ ทั้งปลาทั้งกุ้งเยอะเลยค่ะ
ได้ไหมตาเนาะ
ได้มั้ย
ใกล้กันลาตอนนี้
ไปนาลงมา มันไปเยอะ หลบข้าวข้าวมา
ไม่
ข้างหน้ากันเหรอ
กุ้งหน้ามา
ซึ่งก็